บรรยากาศความหวานในงานฉลองมงคลสมรสในห้อง Atini Crystal Hall ตามคอนเซ็ปต์ The Whimsical Land of Love นะคะหรือว่าดินแดนความรักมหัศจรรย์นั่นเองค่ะ ภายใต้การตกแต่งด้วยโทนสีขาว ม่วงเงิน ซุ้มตัดเค้กออกแบบเป็นม้าหมุนขนาดยักษ์ ที่คู่บ่าวสาวเชื่อว่าความรักเปรียบเสมือนม้าหมุน เพราะว่าทั้งคู่พบกันครั้งแรกเมื่อ 9 ปีก่อนนะคะ แต่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะ กระทั่งชีวิตได้หมุนเวียนมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อต้นปีที่แล้ว แล้วก็ตัดสินใจคบหาดูใจกันมาเกือบ 2 ปี จึงตัดสินใจลั่นระฆังวิวาห์ค่ะ ทันทีที่คู่บ่าวสาวปรากฏตัวนะคะก็ได้รับเสียงฮือฮาจากแขกที่มาร่วมงานรวมถึงสื่อมวลชน โดยผู้กองต้อมอยู่ในชุดทักซิโดสีดำขณะที่แป้งอยู่ในชุดราตรีสีขาว สวมสร้อยคอแล้วก็ต่างหูเพชร โดยทั้งคู่ก็เปิดใจหลังจากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมา1สัปดาห์ว่ายังไม่ค่อยชินนะคะ แล้วก็ยังมีทะเลาะกันอยู่บ้างค่ะ
ชีวิตคู่เหรอคะ ก็ทะเลาะกันก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่าก็น้อยลงค่ะ ก็ happy ดีนะคะ ก็รู้สึกว่า รู้สึกแปลกๆยังไม่ค่อยชิน แต่ก็เป็นแปลกๆที่ก็ดี
รู้สึกดีนะครับ มีคนทำกับข้าวให้ทานตอนเช้าแล้ว ก็ดีฮะ มีแกงเขียวหวาน แล้วก็ มีก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมู ใช่ฮะทำเองไข่เจียวอร่อยครับอร่อยฮะ อร่อยอยู่แล้ว
ถึงจะมีเรื่องกระทบกระทั่งแบบลิ้นกับฟันตามประสาข้าวใหม่ปลามันนะคะ แต่ว่าทั้งคู่ก็ยังคงหยอดคำหวานถึงความประทับใจที่มอบให้กันมาตลอดเกือบ2 ปีที่คบหากันเป็นแฟนค่ะ
ผมว่าแป้งก็เป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติ ไม่ค่อยมีเขาเรียกว่า จริตอ่ะมีไม่ค่อยมีเสแสร้งอะไรมากก็จะผมจะชอบแบบนี้ ครับ
เวลาแป้งคบกับใครเนี่ย เรื่องทะเลาะเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับแป้ง แต่ว่ามันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ ถ้าสำหรับ คนอื่นเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า รับไม่ได้ไม่ไหว วันหนึ่งก็คงไปกันไม่รอด แต่สำหรับเขาเนี่ย คือต่อให้จะทะเลาะกันแค่ไหน หรือว่าจะเหวี่ยงรุนแรงแค่ไหน แต่คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เราก็รักเขาแล้วเราก็อยากมีเขาอยู่ในชีวิต แล้วก็ ไม่ได้อยากให้เขาไปไหน
หลังแต่งงานนะคะ ผู้กองต้อมก็ไฟเขียวให้รับงานในวงการบันเทิงก่อน แต่ก็มีแอบห่วงเรื่องรับงานเซ็กซี่แล้วก็บทเลิฟซีนนะคะ ส่วนเรื่องฮันนีมูนแป้งอรจิราก็อ้อนสามีต่อหน้านักข่าวว่าอยากจะไปฝรั่งเศส แต่ผู้กองต้อมอยากจะไปอิตาลีก็เลยยังไม่รู้ค่ะว่าจะตกลงไปไหนกันแน่ค่ะ